คนแบบนี้ขอให้เจอดีสักวันเถอะนะ ให้อกหักบ้างนะ ให้โดนเอาฟรีสักทีเถอะครับ ให้กรรมตามสนองขอให้มึงท้องอย่ามีใครรับ
ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ພວກຂ້ອຍໂຈ້ລາວໃຕ້ ຕອນນີ້ເຮົາຢູ່ທີ່ເຊໂນເນາະ ຕອນນີ້ເຮົາມາຫ້ອງອັດ AN Studio ມື້ນີ້ເຮົາຢູ່ກັບເຈົ້າກອບ ເຈົ້າຂອງເພງຂໍໃຫ້ມຶງທ້ອງ ກັບຫຼາຍໆເພງທີ່ດັງຫັ້ນແຫຼະ ຄັນອ້າຍບໍ່ເມົາຫຍັງແດ່ ອັນນັ້ນເຈົ້າຂອງສະຕູດິໂອເນາະ ອ້າຍນ້ອຍ ຫາກະຕື່ນ. ມື້ນີ້ເຮົາມາອັດເພງໃໝ່ ເພງຂໍໃຫ້ມຶງທ້ອງແຫຼະ ເວີຊັນເທ ຈຳປາສັກ ເວີຊັນໃໝ່ ຈັ່ງໃດກະຝາກຕິດຕາມເລີຍ ເທ ຈຳປາສັກຢູ່ພຸ້ນແຫຼະ ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງເບື້ອງຫຼັງການຖ່າຍທຳເລີຍ ເບື້ອງຫຼັງການອັດເພງ.
สวัสดีครับคุณครูที่เคารพรัก ช่วงนี้ผมขอหยุดพักไม่ไปโรงเรียนสัก 2-3 วัน คือผมลุกเดินไม่ไหว เจ็บปวดหัวใจเป็นไข้หนาว
ບ່ອນນີ້ແຫຼະຢາກໃຫ້ເທຫືດຫາຍໃຈເຂົ້າ ເພາະວ່າມັນຍາວນີ້ ຫຼັງຈາກຕົວນີ້
เรียนสัก 2-3 วัน
ຮຶບເຂົ້າເລີຍຕອນນີ້ ສັ້ນໆ ເທຊິໄປບໍ່ຮອດແລ້ວ ເທຊິຫອບກ່ອນໄດ໋.
ໂອເຄ.
ເພາະວ່າມັນເນື້ອມັນຍາວ.
ສະຫວັດດີຄັບ ກີ້ນີ້ໄດ້ຢູ່ບໍ່?
สวัสดีครับคุณครูที่เคารพรัก ช่วงนี้ผมขอหยุดพักไม่ไปโรงเรียนสัก 2-3 วัน
ຄືຜົມ ຕອນນີ້ແຫຼະ ເອົາໃໝ່ບໍ່ແຫຼະ ແຕ່ວ່າຍັງຊິໄດ້ກວ່ານີ້ຢູ່ບໍ່ແຫຼະ?
สวัสดี
ສະຫວັດດີ
ສະຫວັດດີບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ເອີ ສະຫວັດມັນຍັງບໍ່ຢາກຄັກປານໃດ. <laughs> ໄປ.
ເອົາແປັບໜຶ່ງ.
ຮ້ອງດົນຫຼາຍມັນຊິເມື່ອຍເດ້ ຮ້ອງຫຼາຍແຮງເມື່ອຍ.
สวัสดีครับคุณครูที่เคารพรัก ช่วงนี้ผมขอหยุดพักไม่ไปโรงเรียนสัก 2-3 วัน คือผมลุกเดินไม่ไหว เจ็บปวดหัวใจเป็นไข้
ໄປເລີຍເດີ ຊິຕັດເອົາແຕ່ປາຍໆມັນ.
ไปโรงเรียนสัก 2-3
ເຈົ້າຮ້ອງໄປຕາມມັນເລີຍເດີ.
ครับคุณครูที่เคารพรัก ช่วงนี้ผมขอหยุดพักไม่ไปโรงเรียนสัก 2-3 วัน คือผมลุกเดินไม่ไหว เจ็บปวดหัวใจเป็นไข้หนาวสั่น ต้นเหตุที่เป็นอย่างนั้นคือแฟนผมมันหักอก ทิ้งไม่มีเยื่อใย อุตส่าห์หลงรักแทบตาย แต่ผลสุดท้ายก็มาหลอกกัน ทำไมเขาเป็นแบบนี้ แรกๆ ก็ดี นานทีก็พัง ผมขอสาปแช่งให้มันอย่าได้เป็น รักจริงแล้วกลับทิ้งไม่มีเยื่อใย อุตส่าห์หลงรักแทบตาย แต่ผลสุดท้ายก็มาหลอกกัน ทำไมเขาเป็นแบบนี้ แรกๆ ก็ดี นานทีก็พัง
ຄັກແລ້ວໂຕນີ້ ບໍ່ຖືກຄີເລັກນ້ອຍບໍ່ຕ້ອງຫ່ວງດອກ ມັນຈູນໄດ້ ແຕ່ອາລົມນີ້ຈູນບໍ່ໄດ້ເດ້.
ອ່າຮະ.
ອາລົມນີ້ຈູນບໍ່ໄດ້.
กันไม่มีความสุข ขอให้มึงเป็น
ເປັນຈັ່ງໃດ?
เคี้ยวข้าวไม่ลงคอ
ໂອ້ຍ ຮູ້ສຶກແບບດ່ວນຫຼາຍມື້ນີ້ ອັດທັງອັດທັງສະປອຍມື້ນີ້ເລີຍ.
ແຕ່ເຊົ້າເລີຍບໍ່ມື້ນີ້?
ແຕ່ເຊົ້າເລີຍມື້ນີ້ ໂອ້.
ຈັ່ງໃດກໍຝາກເພງກັນບໍ່?
ລົບກວນຝາກເພງຂໍໃຫ້ມຶງທ້ອງເນາະ ເທເວີຊັນ ເປັນເທ ຈຳປາສັກເອງທີ່ຮ້ອງ ເປັນເວີຊັນຂອງເຮົາເອງເນາະ ແຕ່ກ່ອນແມ່ນເວີຊັນຂອງພີ່ກອບເພິ່ນ ແລ້ວເຮົາມາເຮັດເປັນເວີຊັນເຮົາເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຝາກຕິດຕາມເດີ ມື້ນີ້ຊິເປັນມື້ທີ່ເຮົາຊິອັບເນາະ.
ລົງຊ່ອງໃດ?
ລົງຊ່ອງເຈົ້າກອບ Official.
ຈັ່ງໃດກໍ
ຝາກຕິດຕາມເດີ.
คนแบบนี้ขอให้เจอดีสักวันเถอะนะ ให้อกหักบ้างนะ ให้โดนเอาฟรีสักทีเถอะครับ ให้กรรมตามสนอง ขอให้มึงท้องอย่ามีใครรับ ที่มึงทำใจกูยับ ขอให้มันกลับไปเป็นมึงคืน สาธุ ขอให้มึงอกหักรักคุดดวงตก ขอให้มึงสอบตกเรียนอ่อนทุกๆ วิชา สิวขึ้นหน้าฝ้าขึ้นหลัง ความรักพังยังไม่พอ ขอให้มึงท้องไม่มีพ่อไม่มีใครรับ ขอให้มึงเป็นหมันกันไม่มีความสุข ขอให้มึงเป็นทุกข์เคี้ยวข้าวไม่ลงคอ ขอให้เวรและกรรมที่มึงนั้นเคยได้ก่อ ตามสนองจองล้างจองผลาญในทุกๆ วันชีวิตมึงนั้น ขอจงอย่าได้เป็นสุขทุกชาติไป